สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิด รีพีทเตอร์ นะครับหรือเอาเครื่องหมายบวกลบออกนะครับของ Motorola gp เก้า อาร์ Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับอ่ะเนี่ยผมให้ชมก่อนนะครับอ่าตัวนี้มันมีเครื่องหมายบวกลบนะครับเวลาเรากดส่งปุ๊บเนี่ยความถี่มันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับเนี่ยครับอ่าเห็นไหมครับหนึ่งห้าสามแปดร้อยนะครับพอกดปุ๊บมันจะเป็นหนึ่งห้าสามสองร้อยนะครับอ่าบางท่านก็ ซื้อต่อมาจากคนอื่นนะครับพอมาเจอแบบนี้นะครับ คิดว่าเครื่องเราเสียนะครับที่จริงมันไม่เสียนะครับเพราะมันติด รีพีทเตอร์ เนี่ยครับติด รีพีทเตอร์ นะครับวิธีเอาบวกลบออกนะครับหรือ อ่า ปิด รีพีทเตอร์ นะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับสมมุติเราจะใช้หนึ่งห้าสามแปดร้อยช่องนี้นะครับสมมุตินะครับให้เราไปลบออกก่อนนะครับเนี่ยลบช่องที่สองลบทิ้งไปเลยนะครับวิธีลบ ก็ทำแบบนี้นะครับกดเมนูนะครับ ไปเมนูสองแปดนะครับไปเมนูสองแปดครับไล่ไปเลยครับเมนูสองแปดหรือกดสองแปดเลยครับสองแปด ปึ๊บอ่าเมนู delete เนี่ยครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็กดเมนูครับปึ๊บอ่ามาช่องที่สองที่เราต้องการจะลบเนี่ยครับอ่าเราเลือกช่องที่สองเมื่อกี้เนี่ยครับ กดเมนูยืนยันการลบครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับทีนี้อ่านะครับ ตัวหนึ่งห้าสามแปดร้อยเมื่อกี้เนี่ยหายไปแล้วครับไม่มีแล้ว รีพีทเตอร์ ไม่มีแล้วครับทีนี้เราก็ บันทึกเข้าไปใหม่นะครับบันทึกเข้าไปใหม่ก็คือปิดเครื่องครับ ออกจากช่องเมมครับปึ๊บอ่านะครับ เสร็จแล้วก็กดเมนูแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องครับ อ่าก็ใส่ความถี่เข้าไปหนึ่งห้าสามนะครับ อ่าแปดศูนย์ศูนย์นะครับเมื่อกี้เนี่ยครับอ่าแปดศูนย์ศูนย์ เสร็จแล้วก็กดเมนูนะครับหนึ่งทีครับปุ๊บ ไปเมนูยี่สิบเจ็ดครับทีนี้นะครับเมื่อกี้อ่ายี่สิบแปดมันลบ ยี่สิบเจ็ดคือบันทึกครับกดสองเจ็ดเลยก็ได้ครับสองเจ็ดครับปุ๊บ อ่ามาเมนูนี้ mem ch เนี่ยครับกดเมนูครับ เลื่อนไปที่ช่องที่สองครับเนี่ยครับอ่าช่องที่มันว่างนี่ครับเสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมาอ่าทีนี้ อ่าปิดเครื่องครับก็เข้าโหมด memory ใหม่ครับกดเมนูแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องปุ๊บ อ่าแล้วก็ปล่อยมืออ่าเห็นไหมครับหนึ่งห้าสามแปดร้อยเมื่อกี้นี้เรากดส่งมันจะเปลี่ยนนะครับอ่าทีนี้เรากดใหม่ครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับอ่า ง่ายๆไม่ยากครับอ่าถ้าติดตัวไหนติด อ่า รีพีทเตอร์ อ่าให้ลบทิ้งไปเลยนะครับลบทิ้งไปเลยนะครับอ่าถ้าเราจะใช้งานเราก็บันทึกใหม่ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับอ่าวิธีปิด รีพีทเตอร์ หรือเอาบวกลบออกก็ไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ